สวัสดีครับผมแดนนะครับผม VJ Training จากทาง You2Play นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Siam Center Design Forward SPY U Fashion Contest 2012 นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานของการเฟ้นหานะครับ young designer รุ่นใหม่นะครับของประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Spy นะครับจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาเป็นปีที่ 6 ติดต่อกันแล้วนะครับผมซึ่งในงานเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆบรรยากาศในงานตอนนี้กำลังคึกคักมากๆนะครับผมและตอนนี้ก็เหลือแค่ 10 ทีมเท่านั้นนะครับเสื้อผ้าที่เขาออกแบบมาดีไซน์ออกมาเนี่ยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงาน แล้วก็ไปดูผลงานของทั้ง 10 ทีมกันเลยดีกว่าครับผม
ลุ้นกันมานานกับการประกวดเฟ้นหา Young Designer SPY U Fashion Contest 2012 ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายว่าทีมไหนจะได้เป็นผู้คว้าชัยชนะ และวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผู้สนับสนุนหลักอย่าง Siam Winery ผู้ผลิตเครื่องดื่ม Spy Wine Cooler และ Spy Cocktail นำโดยคุณสุภรัตน์จิตเจือนจุน brand manager ที่ได้จัดงานประกาศผล SPY U Fashion Contest 2012 นี้ขึ้น
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้เหลือ 10 ทีมแล้วเป็นไงตอนนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นดีใจมากคือจริงๆวันปีนี้เนี่ยมีคนเข้ามาส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ยกว่า 500 ชิ้นนะครับเราคัดจนเหลือ 30 ทีมนะครับแล้วเราก็คัดจนเหลือ 10 ทีม ซึ่ง 10 ทีมสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะได้ มาเดินแบบนะฮะมีน้องๆนางแบบนายแบบอะไรเงี้ยมาเดินแบบโชว์ผลงานตัวเองที่ลานสยาม Discovery Plaza ซึ่งเราเนรมิต เป็นตู้คอนเทนเนอร์มาวางกลางลานสยาม Discovery Plaza ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆ แล้วสปายเนี่ยในปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรมาอีกครับผม
แน่นอนครับแน่นอนเรายังสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับอย่าง U Fashion นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับปีหน้าเนี่ยก็คืออยากจะบอกน้องๆนะครับทุกคนว่าเตรียมพบกับ SPY U Fashion Contest ในปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปได้นะครับเราก็จะทำให้มันน่าตื่นเต้นนะครับสนุกมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วเราก็อย่างที่บอกครับคือเราอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับผม
เปิดโครงการเฟ้นหา Young Designer หน้าใหม่ครั้งนี้ ได้เนรมิตพื้นที่ SPY U Fashion Space บริเวณลาน Discovery Plaza เป็นรันเวย์ดีไซน์เก๋ขนาดย่อมที่เต็มไปด้วยลาย dot การประชันความสามารถการอวดไอเดียสร้างสรรค์ออกแบบแฟชั่น ภายใต้แนวคิด Inspired by Dots โดยใช้แรงบันดาลใจจากผลิตภัณฑ์ของ Spy มาผสมผสานกับแรงบันดาลใจและจินตนาการของตัวเอง เพื่อออกแบบเป็นชิ้นผลงานคอลเลกชันเสื้อผ้าที่สามารถสวมใส่ได้จริงก็เกิดขึ้น เรียกได้ว่าผลงานแต่ละทีมทำเอากรรมการหนักใจเลยครับ
แล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทราบกันนะคะว่า The Winner สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นใครทีมไหนและมาจากมหาวิทยาลัยอะไรให้พี่พีเคเป็นคนประกาศเลยค่ะ
เอาละครับเงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาทนะครับ
ใช่แล้ว
ยินดีด้วยกับ U 28 จากศิลปากร
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เราชนะแล้วได้เงินรางวัล 50,000 บาทครับ
ยังงงอยู่เลยค่ะ
งงอยู่
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็หายเหนื่อย
แรงบันดาลใจของการออกแบบแฟชั่นเซ็ตเนี้ยนะครับมาจากไหนเอ่ย
มาจากการปล่อยไข่ของปะการังค่ะ
ทุกอย่างก็จะเป็น dot ใต้ท้องทะเลก็จะเป็น dot อะค่ะ น่าสนใจมาก
ขอบคุณที่ให้มีเวทีแสดงความสามารถแล้วก็สร้างโอกาสให้พวกเราได้แสดงออกอะค่ะ
ก็ขอบคุณสีสันของสปาย ขอบคุณเครื่องดื่มที่ให้รสชาติซ่าทำให้พวกหนูคิดอะไรออกได้เยอะกว่าเดิม ขอบคุณโอกาส ขอบคุณมากค่ะ
บรรยากาศภายในงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ต่อความสนุกด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง Musketeers